นะ
เอาแล้วครับ ลัทธิดานงนั้นคิดว่าเจ้าหนุ่มคนนี้ คือพระเอกศรราม มีหน้าน้องเต๋ามาถึงบอกลุงวันนี้ศรรามแสดงเรื่องอะไรบอกเรื่องใครแต่กอน้องเต๋าบอกดีอ๋อแสดงว่าชอบอีฉากนี้ เอาแล้วโอ้โห เหมือนเห็นอะไรไปแล้ว
สักรอบหนึ่ง อีกสักครั้ง
จริงเหรอพี่แก้วหญิงพร้อม
โอ้ ไม่พร้อม
อ้าว ทำไมอ่ะ
ใจสู้แต่อย่างอื่นไม่สู้
แต่ว่าหญิงยังไม่พอใจเลยนะสิงแก้ว หญิงขออีกรอบได้ไหมอ่ะนะอีกรอบหนึ่งนะ
ได้แต่ขอครึ่งชั่วโมง
20 นาทีก็ดีแล้ว สิงแก้วถ้างั้นเอาตัวโดบไปจ้าเดี๋ยวหญิงมีตัวโดบให้ลิโพลิโพ เอาไหมอ่ะ
ไม่เอา อยากกลับบ้าน
โอ้ยอยากกลับสิสิงแก้วสิงแก้วจะรีบกลับไปไหนเอางี้ถ้ารีบพอไม่เอาอ่ะไข่ลวกไหมไข่ลวก เอาไหมจ๊ะ เดี๋ยวหญิงหาให้
อ่ะอยากได้เอาไป เอาไปเลย
สิงแก้ว หยอกหยอกสิงแก้วจ๋าเอาอย่างนี้เลย ง่ายๆเลยหญิงขออีกอย่างเดียว ขอแบบว่าที่ผู้ใหญ่เขาทำกันนะสิงแก้ว แบบว่าที่เขาเอาปากมาจู่จุ๊บเอาลิ้นไปพันกัน108 ตลบแล้วดึงดังป๊อก สิงแก้วน่าจะชอบ หญิงก็ขายของ สิงแก้ว แบบนี้เลยนะ ถ้างั้นหญิงนับเลยนะจ๊ะ
จ้ะ
นับเลยนะ นับหวาน นับ สอง
ได้เดี๋ยว
นับ
เดี๋ยว เดี๋ยวโดนเท้า
นับ ฟรี หมดเลยกู แล้ว
เดี๋ยว
แก้วไปไหนอ่ะ
มาเดี๋ยวใส่ถุงแป๊บ
ใส่ถุงเท้า พูดให้มันจบ ไอ้แก้วไปไหนอ่ะ ไอ้แก้วไอ้บ้า
อ้าวนี่ รู้ว่าไม่ใช่สิงแก้วพยายามวิ่งตามหา